Come and get it.
สวัสดีครับ มากับผมกับรายการอ๋องซ่า จี พี Gamer เลยนะ โอเคนะครับอ่าตอนนี้จะอยู่กับเกมเอ Stealing the Diamond นะครับ ก็เกมนี้ผมไม่รู้ว่ามาอยู่ใน Play Store นะฮะก็นะ ผมมาโหลดเกมนึงเนี่ยไม่ ผมไม่ได้โหลด แต่ผมมาหาเกมนึงค้นหาเผื่อจะมีหนุกๆมั่งนะ นะผมไม่ได้แค่นั่นแต่ผมผมไม่ได้มาแค่ผมจะมาเล่นเฉยๆนะแล้วก็ไปเจอเกมนี้เข้านะครับ อือโอ้โหผมก็โหลดมา โหลดครับโหลดเลยนะครับ ก็มาเล่นเลยนะ มาแค่จับมาแค่เลยนะ โอเค ถ้าไม่ให้เสียไม่ต้องเสียเวลา จะไม่ให้เสียเวลาก็มาเล่นกันเลยนะ ผมเล่นเป็นคนผู้ผิดตลอดเลยนะ นี่ใครเนี่ย บอกว่ามีเพชรนะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะ แต่กับบุ้งบุ้งนะฮะ อันนี้ก็ เอากุญแจรถนะไปสตาร์ทไปเอาโดฮะ โดเพชรนะฮะ โดนะเอามาทำเฮียอะไร เฮียอะไร โอเคมันจะมีให้เลือกแบบสอง choice นี้นะจะเอาอะไรนะ อันนี้แบบ นี่ นี่ก็ย่องไป เป็นผมเนี่ย เป็นคนสุภาพเดิมย่องไปฮะ
Something in that cake, and uh, he used it to escape. And then I got fired.
คือ โอ้โห นี่รองเท้า นี่ นี่ อืม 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 สารพัดนี้กดไปได้ เอา นี่แหละมันโดดแล้วข้ามไปเอา <laughs> เอาตกน้ำ โอ้โห ตกน้ำแล้วโอ้ยตายตาย ปืนลำแสงดู บุญเลเซอร์ เอาไม่ได้ปืนลำแสงปืนทั่วไปนี่หว่า เอาไปเดือน จะตกแดดแค่ ว่าแล้ว พี เอ็กซ์ ดีไหม เบอร์มันจะขุดได้ โอ้ ใครยัด creeper มาใส่ในเกมนี้วะ ถามจริงเถอะ โมจังมาเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ย เอ้า นี่คุยอะไรกันเนี่ย มันบ่นเหี้ยอะไรมันหนาวะ หมอนี่ไปแดกปืน ผมว่าแล้วปืนวิทยาพันธ์นี่หว่า โอ้ยิงไม่ได้ของปอง ถ้ามันจริงมาก ตัวทีที่เสียงนั้นไม่ตรงกับมาเอาเสียงของตอนที่ไปเจอเห็ดอะไรพวกนั้นฮะไม่ตรงมาใส่แต่บางอันไม่เสียงตรงฮะ นี่ไม่ต้องพูดอะไรนะรำคาญนะ เอานี้ดู มาตาผมแล้วก็ตายหาครับ ทีเดียว จบแล้วครับเครื่องบินเลยนะครับ ไม่มีเลือกอย่างอื่นแล้วอันนี้ อาร์ พี จี ไม่ได้นะเอา คุยแล้ว ไม่ได้คุยนานเนี่ย ไปเลยดิ เครื่องบิน นี่
Uh, I gotta warn someone.
อ้าวควาย โอเค กดไปครับต้องเดินไหนครับป๊อปเดินมันก็รู้นะฮะต้องเดินไปข้างหน้ามันก็รู้ ละเจอเพชรแล้ว นะครับนี่ อืม เนี่ยเมื่อกี้มันเอาเสียงของไม่ตรงนะ เสียทีเองโอเค เอา นี่โปเกมอนนี่อะไรของเกมอะไรนี่ของ Nintendo ไปเลยผมว่า น่าจะเป็นอย่างนั้น เอานี่ ไม่มีอะไร เอาอะไรดีวะเนี่ย โปเกมอนนี่มันจะกำจัดแล้วก็เก็บมันได้วะ ลองดู เอา เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยเออเลยอ่ะ โอ้ โอ้ตาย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 เดี๋ยวสับจริง โอ้ย อืมตัวอักษรกับด้านเลยทีเดียวครับผมนี่กับด้านเลยครับโอ้ย ตัวสับเออเลยไปไปทิ้งทิ้งทิ้งไม่ต้องเล่นแหละรอเล่นครับมา นี่เอาฟาดหัวคนได้ป่าวะ ลองดู หยิบดิ มึงรีบมึงจะช้าไปไหนมึงก็รีบหยิบดิอีเหี้ย แดกแม่งเลย โอเค เห็ด เบกิมันโต นะ นี่ครับเด็กเด็กเห็ดกินเพื่อสุขภาพนะ นี่ ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ฮะโอ้โหไดโนเสาร์ โอ้ อืมแดกแม่งโอ้โอ้ยาเรานวดไปไหมนะเอ้าเพชร เฮ้ย โอ้โหเอา เออ สถานที่ยานอากาศนะฮะดวงจันทร์นะฮะ อะไรวะ
Uh, sir?
เออ
You might want to come look at this.
เจ้านายค รับตอนนี้เรา เจอจุดหมายที่ว่าเฮียมากเลยครับเจ้านาย
I'm getting chaos readings It's coming from the museum.
เดี๋ยวครับจะกำจัดไหมครับเจ้านายกำจัดไหมเออกำจัดสิ
My God. Over nine.
ว่าไอ้เจ้าหมอเนี่ยมันแค้น
I'm leaving this decision up to you, Corporal.
กู มันเออไม่ใช่ เออไม่ใช่นะมันแค้นกูสมัยก่อนตอนเด็กเลยเออ
Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation.
ไม่รู้ว่าช่างมัน
Who's watching T V? Get back to work!
แดกแม่งเลยหำไปละ พักไม่ทันนะมันพูดเร็ว ให้เราเลือกจับมือ นี่ เอานี่ นี่ กดเลยเดี๋ยว กดเลย อืม เอา what the fuck โอ้ย ปวดหัวมาแล้วเนี่ย นี่ดาวเทียมลองดู โอ้ <laughs> อีกแล้วครับ ตุ้ม แง่ เอานี้ได้กัน เอานี้ได้กันเอาเนี่ยเปิดเป็นไร อะอะไรวะ โอ้ ดาวเทียมอืมหุ่นยนต์ เฮ้ย อืม มาจากไหนวะ อันนี้มีนะอ่ามีเพชรอยู่นะเอ้า โอ้ นะครับเริ่มมาครับอืมไม่ได้ทำไมดีเอ้ยไปแล้วปื๊บวิ่งครับ โอ้ นะมันก็อดได้เพชรของมันนะมันก็อดโต้นะครับ <laughs> วิ่งช้าตุ้ม ไม่เสียใจ เหมือนว่าเหมือนหนังสงครามเลย เหมือนบ้านตัวเองจะพังอะนะ เอา โอ้โหแป๊บเดียวเอา ชนะแล้ว เย้ โอเคนะครับ ก็นะกับผมกับรายการของซ่าจีบีเกมเมอร์เลยนะ ก็ขอจบไปแค่นี้นะฮะโอเคครับ ถ้านะมีเกมไหนต่อผมก็ cast ต่อนะนะเกมไหนผมก็ cast ได้โอเคนะ โอเคครับเออวันนี้ขอขอเพียงแค่นี้บ๊ายบายครับ แล้วก็อย่าลืมกด Like และ Subscribe และกด Share ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เย่เย่ ไปละ เย่